สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตุ๊กตา rob เกาะไหล่นะครับ ซึ่งจำกัดทั้งหมด หนึ่งแสน ชิ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวถุงมือใหม่ที่มีชื่อว่า Tinkerer นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ วิธีการรับนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกลับไปดูคลิปที่ผมนั้นทำ The Null นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง link คลิปนั้นไว้นะครับ ก็ให้ทุกคนกลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับนะ เพราะว่าวิธีการทำนั้นมันเหมือนกันครับ ต้องใช้ถุงมือสองอย่างเนาะ แล้วเมื่อเราเล่นไปสักพักนะครับ เราจะมาโผล่ตรงจุดที่มันมีขวานใช่ไหมเมื่อเราผ่านแล้วเนี่ย เราจะมีประตูลับนะครับนะ ซึ่งประตูลับนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ให้เข้ามาเลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนนะครับไปเหยียบปุ่มนะครับนะ ซึ่งหน้าตาปุ่มก็จะประมาณนี้นะ ให้เราเดินไปเหยียบเลย เมื่อเราเดินไปเหยียบแล้วเนี่ยนะครับ ตัวประตูด้านในมันก็จะเปิดนะครับ ให้เรารีบเข้าไปนะครับ ก่อนมันปิดนะ เมื่อเรามาถึงแล้วให้เราลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ และเมื่อเราลงมาด้านล่างเราจะเจอประตูตรงนี้นะครับ ให้เราดึงคันโยกตรงนี้ได้เลย เมื่อประตูเปิดนะครับ ให้เราเข้ามาด้านในนะ หลังจากนั้นก็ให้เหยียบปุ่มนะครับ เมื่อเราเหยียบปุ่มมันจะขึ้นไฟอย่างนี้มานะครับนะ ซึ่งเราจะต้องเหยียบปุ่มตามนี้นะครับ ตามภาพที่เห็นเลย โอเคนะครับ เมื่อเราเหยียบปุ่มตามนี้แล้วให้เราเข้ามาด้านในนะครับ และเราก็จะเจอตัวตุ๊กตา rob นะครับนะ ก็ให้เราเดินไปกดแล้วก็รับได้เลย เมื่อเรากดคลิกที่ตัวตุ๊กตาเราก็จะได้ตัวถุงมือใหม่มาด้วยนะครับนะ Easy ต่อมานะครับ skill ของถุงมือชิ้นนี้นะครับ เมื่อเรากด E นะครับจะเป็นการเสกหุ่นยนต์มานะครับ เป็นการวางหุ่นยนต์นะ และเมื่อมีคนมาใกล้หุ่นยนต์แล้วนะครับ ตัวหุ่นยนต์ก็จะระเบิดนะครับ ซึ่งคนที่โดนระเบิดก็จะปลิวเฉยๆนะครับนะ ไม่ถึงตายนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืม subscribe กดคอยติดตามเฟซเป็นเกมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเป็นแล้วครับสุดท้ายเป็นครั้งหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ